อ้ามสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พามาเพื่อนๆมาเที่ยวชมดูบรรยากาศน้ำตกวังปลาแงะนะครับ มาถึงน้ำตกก็คนก็ลงทันทีเลยครับไม่ทันได้เล่นเด็กๆนั่งรอกันเป็นชั่วโมงเลยครับกว่าคนจะแรงกว่าคนแรงก็พาเด็กๆมาลงเล่นน้ำกันสักพักแล้วนะครับ พอได้ลงเล่นกันก็ ชอบใจเลยครับเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยตอนนี้ครับ เล่นได้สักพักนะครับ เจ้าของพื้นที่ว่าน้ำปลาลงมาแล้วครับก็เลยแก็บวิ่งขึ้นกันเลยครับทีนี้ ที่เขาเรียกน้ำตกวังปลาแหะก็คือน้ำตกนี่มันจะมีปลาแหะเยอะเลยนะครับถ้ามองดีๆในน้ำเยอะแยะเลย ใต้น้ำจะมีโขดหินเยอะนะครับเดินลำบากสักนิดน้ำไม่ลึกต่อใดเหมาะสำหรับเด็กๆเล่น ใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ กับผมด้วยนะครับชอบคลิปนี้ชอบคลิปไหนฝากคอมเมนต์มาได้เพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปาคิดยิ้มหน่อย ปาคิดยิ้มหน่อยปาคิด
เอาไปยิดไปยิดโดดเร็วไปยิด เอาโดดเร็วโดดเร็ว
ยิด
รอตูดรอแล้วมาแล้วกัน
เพราะว่าเมนูแล้ว ช่วงนี้
ต้องวาง